สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้เราจะพูดถึงแผน B แผน B คือ ค่าบริหารตำแหน่งหลังจากที่เราได้สร้างรายได้กับแผนที่หนึ่งไปแล้วนะครับที่ได้ศึกษาในเบื้องต้นไปแล้ว ส่วนแผน B นี้ก็จะเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง สำหรับท่านที่ทำธุรกิจมาอย่างต่อเนื่องก็จะมีค่าบริหารตำแหน่งให้ท่านนะครับ รายได้ที่เราจะได้ก็คือ จะคิดคำนวณการจ่ายโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดรายรับแผนหนึ่ง ของคนที่เราแนะนำ นะครับซึ่งเราได้แนะนำเพื่อนมาหลายคนนะครับซ้ายขวาในการแตกตัวเหล่านั้นถ้าหากว่าเขามีรายได้เราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่เราจะต้องดำรงตำแหน่งตามนี้ครับ ตำแหน่งมรดก ถ้าด้านซ้ายมีห้าร้อยรหัสด้านขวามีห้าร้อยรหัส เราก็จะดำรงตำแหน่งมรดก ก็หมายความว่าเราจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับทีมงานของเรานะครับที่เขามีรายได้ในแผนที่หนึ่งแต่คำนวณจ่ายไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับสำหรับตำแหน่งมรดก ตำแหน่งที่สองก็คือ The Star ถ้าเรามีด้านซ้าย พันรหัสด้านขวาพันรหัสนะครับเราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับแต่คำนวณจ่ายไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อเดือน ตำแหน่งที่สามคือตำแหน่ง The Moon ซ้าย สามพัน รหัสขวา สามพัน รหัสนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ตำแหน่งที่สี่คือ The Sun ซ้าย เจ็ดพันห้าร้อย รหัส ขวา เจ็ดพันห้าร้อย รหัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายรับในแผนหนึ่งของคนที่เราแนะนำนะครับแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ข้อดีของแผนการดำเนินธุรกิจบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะครับ สรุปได้ดังนี้ครับ หนึ่งก็คือ รับผลประโยชน์รายวันนะครับ สอง รับผลประโยชน์สูงสุด สิบห้า คู่ต่อวันหรือว่าวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งรหัสนะครับ แต่ครั้งที่สิบห้านี้ทางบริษัทจะจ่ายเป็นคลอโรฟิลล์นะครับเพื่อเป็นการ ซื้อซ้ำซื้อสินค้าซ้ำโดยอัตโนมัตินะครับ ข้อที่สามนับองค์กรทุกสายทั้งแนวกว้างและแนวลึกไม่จำกัดชั้นนะครับ Infinity นะครับ ข้อที่สี่ ธุรกิจตกทอดเป็นมรดกนะครับสามารถระบุในใบสมัครได้นะครับว่าวันหนึ่งที่เรา ไม่ได้ทำแล้วหรือว่ามีอุบัติเหตุต่างๆผู้ที่รับมรดกก็จะรับมรดกตกทอดได้ต่อเนื่องเลยครับไม่ต้องมาเริ่มใหม่ ข้อที่ห้านับผลประโยชน์ต่อเนื่องในสายงานเดิมในปีถัดไปเพียงแต่ท่านทำงานและมีการเคลื่อนไหวนะครับ ก็ ในปีถัดไปก็สามารถ ใช้ผลประโยชน์ได้ต่อไปเลยครับ ข้อที่หกสามารถมีรายได้ถึงสองทางก็คือแผนที่หนึ่งที่ได้กล่าวแต่ข้างต้นรวมทั้งแผนที่สองก็คือค่าบริหารตำแหน่งนะครับ ข้อที่เจ็ดตำแหน่งขึ้นแล้วไม่ตกครับตำแหน่งถ้าขึ้นแล้วก็ได้ค่าบริหารตามที่บอกแล้วนะครับ ข้อที่แปดสะสมยอดไว้ได้ตลอดแม้ว่าคุณสมบัติส่วนตัวไม่ครบ นะครับ ท่านสามารถสะสมได้ครับ ข้อที่เก้าเพียงสมัครสมาชิกก็สามารถดำเนินธุรกิจได้ทันทีเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทท่านก็สามารถเริ่มต้นได้แล้วครับ แล้วก็มาซื้อสินค้าให้ครบคุณสมบัติในภายหลังเพื่อที่จะรับโบนัสกับทางบริษัทบ้านสมุนไพรครับ ข้อที่สิบ ไม่ต้องรักษายอดส่วนตัวนะครับไม่ต้องรักษายอดกลุ่มนะครับก็อย่างที่บอกครับครั้งที่สิบห้านั้นทางบริษัทก็ จะจ่ายเป็นคลอโรฟิลให้เราก็เท่ากับเราได้ซื้อสินค้าไปในตัวอยู่แล้วครับ สรุปครับท่านมีสองทางให้เลือก ทางที่หนึ่ง ลองทำดูครับ ทางที่สองไม่ทำ คนที่ลองทำดู ก็จะมีโอกาสดังนี้ มีโอกาสรวยเรื้อรังหรือรวยปกติ หรือว่าเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าท่านไม่ทำ ชีวิตก็เหมือนเดิมครับ ถ้าท่านคิดจะก้าวหน้าคิดว่าอยากจะมีรายได้ ลองเลือกดูนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ทางทีมงานเราขอสงวนสิทธิ์เฉพาะทีมงานเพื่อนแท้เท่านั้นสำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อที่ผู้แนะนำท่านหรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านสมุนไพร ดอท คอม หรือจะติดต่อที่ทางเว็บมาสเตอร์โดยตรงที่คุณเจตเบอร์โทรก็ตามที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอครับ หวังว่าคงจะได้ร่วมงานกันนะครับ